ได้รับเค้กจำนวน 108 ปอนด์ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องHYUNYOK วันนี้นะคะ เป็นวันที่ปังปุริเย่มากค่ะทุกคน วันนี้ร้านของเรานะคะ ได้รับเค้กจำนวน 108 ปอนด์นะคะ ตอนนี้เรากำลังออกมาซื้อของอยู่ทุกคนฝนก็ตกนะคะ วันนี้เป็นวันที่ปังปุริเย่มากจริงๆ มีลูกค้าสั่งเค้กอะไรหลายอย่างมาก มากมายนะคะอันนี้ต้องไปถึง 3 ที่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเราไปศิลปะบันมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นร้านขายเครื่องเขียนเนาะไปซื้อโฟมมาทำฐานนะคะ แก้วมังกร ไปชั่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเอาผลไม้ไปชั่ง ฝนตก รองเท้าก็ลื่น ทุกคนมันลื่นมาก เดี๋ยวเราจะขนของขึ้นรถกันนะจ๊ะ ฝนตกนะคะทุกคน ตอนนี้หน้ายังไม่ได้แต่งเลย 2 โมงกว่าแล้ว กำลังจะเอาของขึ้นรถนะจ๊ะ โอ้ ตาหมอกมัวมากเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ร้านขายส่งเบเกอรี่กันต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าบนรถด้วยแหละ ประเด็น เดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าก่อน วันนี้คืองานยุ่งมาก ยุ่งมากจริง ไปทุกคน เดี๋ยวจะขนของขึ้นรถก่อนไม่เสียเวลาเยอะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ แวะแมคโครเรียบร้อย ไปซื้อสตรอเบอรี่นะคะ พวกผลไม้สดนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการผลไม้สดลูกค้าเป็นคนจีนนะคะ ส่วนที่บ้านตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายกับการทำเค้กอยู่ และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซื้ออุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆนะคะ ที่ร้านเบเกอรี่นะคะ ไกลกันพอสมควรค่ะทุกคน วันนี้ไปถึง 3 ที่ออกมาตั้งแต่บ่าย 1ตอนนี้บ่าย 2:30แล้วนะคะ ลูกค้ารับเค้กประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะทุกคน แล้วก็ต้องเอาไปจัดที่งานด้วยเพราะว่ามันเป็นเค้ก 9 ชั้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่า วิธีการทำเค้กของคนที่เขาทำเค้กแบบใหญ่ๆอลังการงานสร้างแบบนี้เขาทำยังไงกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป ซื้อของกันต่อ ระหว่างการนั่งรถนะคะฝนก็ตกโอ้เมื่อกี้ก็แต่งหน้าในรถไปแล้วนะคะความจริงแล้วก็คือก่อนหน้านี้คือไปซื้อของร้านนี้ใช่ป่ะมันมีร้านขายไก่ย่างอยู่ไว้ทุกคนก็เลย กินข้าวในรถกันด้วยนะ โคตรแบบเมื่อเช้าลูกค้าโทรมาก็คือแบบเสียงสวรรค์มากดีดตัวจากที่นอนทันทีทันใดนะคะขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะที่ไว้ใจใช้บริการเค้กของทางร้านเรานะคะเราก็จะรีบจัดการให้เร็วที่สุดนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นเค้ก108 ปอนด์นะคะแต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อค่ะก็จะรีบจัดการให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเลย <laughs> ปวดแขนอ่ะแต่ตื่นเต้นดีใจนะดีใจ มีงานทำดีกว่า ไม่มีงานทำนะทุกคนนะ นะแก ถึงร้านขายส่งแล้วนะคะแต่ว่าต้องเดินไกลหน่อยไม่มีที่จอดนะคะ นี่รายการที่เราจะต้องซื้อนะคะ ก็จอดไกลโทรศัพท์ก็ไม่ได้กันน้ำหรอก แต่ว่าอยากขายเฉย เอ๋ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับไปที่ร้านหรือบ้านของเรานั่นเองนะคะตอนนี้ก็ได้มาลังหนึ่ง ซื้อหลายอย่างนะคะเขาก็ใส่ลังมาให้แล้วก็เอาใส่ไว้หลังรถด้วยเนาะตอนนี้ก็ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะไม่มีวี่แววว่าจะเลิกตกกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ฝนตกนี้เราจะขนกันไปยังไงนะคะยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะจะได้รู้ว่าเราจะเอาเค้กอะไปส่งที่งานยังไงกันนะคะเพราะว่าก้าวฉันน่าจะสูงมากๆเลยนะทุกคน ตอนนี้ถึงร้านสักพักนะคะกำลังทำเค้กสั่งให้ลูกค้า อาจีอาจี ตอนนี้กำลังปั่นกันอยู่หลังบ้าน ไปนั่งละ เข้าได้ไหม
ปล่อยนะยังไม่ปล่อยนะ ปล่อยเลยละ
น่ะ
ได้เอาได้ยัง
ได้แล้วแต่ไปหาอะไรมาหนุน ทุกคนตอนนี้แบบ real time นะคะแบบฉบับมัดผมด้วยตอนนี้กำลังจะไปส่งเค้กค่ะทุกคน late ลูกค้านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเค้กใหญ่มาก ใหญ่มากจนไม่มีเวลาถ่ายให้ทุกคนดูเลยแต่ก็จะพยายามเก็บภาพที่ถ่ายมาให้ดูให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
แล้วเขารออะไร
คือ ลูกค้าเป็นคนจีนด้วย กลัวจังเลย <laughs> กลัวลูกค้านิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองได้ว่าเราทำไวที่สุดแล้วนะคะ เรากำลังออกตัวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูแลเค้กของเราให้ดีก่อนนะคะ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้วนะคะทุกคนกำลังตื่นเต้นเลยว่าอุ้ยลุ้นระทึกมากเลยนี่คนขับรถของเรา เรากำลังลุ้นระทึกอยู่นะคะ ว่าลูกค้าจะว่าอย่างไรบ้าง แต่ก็อยากจะให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมากๆ แล้วมันก็แบบยิ่งใหญ่อลังการภายใน1วันก็คือสุดๆแล้วนะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีใครทำได้นะคะเค้ก108 ปอนด์ใน1วันนะจ๊ะ